สวัสดีครับผม MR.B วันนี้ในวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูตำนานผีแฟรงเกนสไตน์กันนะครับแฟรงเกนสไตน์คือใครแฟรงเกนสไตน์นะครับแกเป็นผีอินเตอร์ที่เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางไม่แพ้ท่านเคานต์แดร็กคูล่าแวมไพร์ซอมบี้มนุษย์หมาป่าหรือมัมมี่เลยนะครับส่วนประวัติความเป็นมาของพี่แฟรงเกนสไตน์เนี่ยเขาบอกว่าแฟรงเกนสไตน์เป็นผีดิบผู้เดียวดายเป็นผีดิบผู้น่าสงสารแต่เท่าที่ดูจากหน้าตาของพี่แกแล้วเนี่ยน่าจะเป็นผีดิบที่โหดร้ายและดุร้ายมากกว่านะครับแต่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องไปลองฟังดูแล้วกันจริงๆแล้วนะครับผีดิบตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีชื่อว่าแฟรงเกนสไตน์แต่อย่างใดหรอกนะครับแต่ชื่อที่เรียกกันว่าแฟรงเกนสไตน์เนี่ยเป็นชื่อที่ถูกตั้งตามผู้ที่สร้างมันขึ้นมาต่างหากล่ะครับโดยเรื่องราวของแฟรงเกนสไตน์เกิดขึ้นเมื่อราว200 ปีที่ผ่านมาส่วนเจ้าของเรื่องราวดังกล่าวนี้มีนามว่านายวิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์ผู้ชายคนนี้นะครับเขาเกิดในตระกูลที่มีชื่อเสียงและร่ำรวยพอสมควรแน่นอนครับชีวิตของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยความสุขสบายเรียกได้ว่าอยากได้อะไรเนี่ยบันดาลได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยทีเดียวนั่นจึงทำให้ชีวิตของเขาไม่มีอะไรที่ชวนท้าทายความคิดหรือความสามารถของเขาเลยเพราะหากเขาต้องการอะไรก็จะมีคนคอยหามาประเคนให้อยู่เสมอจนกระทั่งเมื่อเขาเติบโตเป็นหนุ่มและได้มีโอกาสเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยวิกเตอร์ก็ได้มีโอกาสพบกับเฮนรี่ก็คือเฮนรี่เนี่ยคือเพื่อนผู้ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของวิกเตอร์มีอยู่วันหนึ่งนะครับเฮนรี่ได้ชักจูงวิกเตอร์ให้หันเหความสนใจมาสู่เรื่องราวเหนือธรรมชาติทั้งสองต้องการที่จะไขปริศนาลับเกี่ยวกับชีวิตของมนุษย์จากความเร้นลับที่ยังไม่มีผู้ใดสามารถที่จะไขความลับดังกล่าวได้พวกเขามีความปรารถนาว่าสักวันหนึ่งพวกเขาจะสามารถชุบชีวิตคนตายให้ฟื้นกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งได้นี่คือความคิดของพวกเขานะครับความปรารถนาของพวกเขาทั้งสองคนพวกเขามีแรงจูงใจและความใคร่รู้ทำให้วิกเตอร์และเฮนรี่ตกลงใจที่จะศึกษาเรื่องดังกล่าวด้วยตนเองพวกเขาเริ่มต้นด้วยการรวบรวมศพของผู้ตายเอาไว้เป็นจำนวนมากและหลังจากนั้นก็จะคัดเลือกอวัยวะที่สวยที่สุดของศพแต่ละศพมาเย็บเข้าด้วยกันเพื่อให้มีชีวิตใหม่ตามที่เขาเนรมิตขึ้นมามันเป็นชีวิตใหม่ที่มีความสมบูรณ์แบบมากที่สุดเพราะอวัยวะทุกชิ้นถูกคัดเลือกมาเป็นอย่างดีและพวกเขาพยายามเย็บอวัยวะทุกส่วนเข้าด้วยกันจนกระทั่งมีรูปร่างสมบูรณ์แบบเหมือนมนุษย์ทุกประการซึ่งพวกเขาก็ได้ใช้เทคนิคพิเศษบางอย่างที่ทำให้มนุษย์ทดลองของพวกเขาเนี่ยสามารถฟื้นฟูคืนชีพมาได้อีกครั้งหนึ่งแต่ผลงานชิ้นนี้กลับไม่ได้สร้างความยินดีปรีดาให้แก่วิกเตอร์และแฮนรี่เลยมนุษย์จำลองที่พวกเขาสร้างขึ้นค่อยๆลุกจากเตียงอย่างช้าๆแต่อนิจจา ผิวพรรณที่เหลืองซีดของมันทำให้มันกลายเป็นซากศพที่เดินได้ที่มีสภาพน่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง ร่างกายที่ปราศจากเลือดฝาดจึงทำให้ใบหน้าของมันเนี่ยซีดคล้ำดวงตาที่ลึกโบยิ่งเสริมให้ใบหน้าของมันน่ากลัวมากยิ่งขึ้นอีกมันพยายามทำหน้าตาน่ารักและยิ้มให้แก่วิกเตอร์และเฮนรี่แต่ทั้งคู่กลับรู้สึกว่ามันกำลังแสยะยิ้มให้กับเขาและความหวาดกลัวเริ่มเข้ามาครอบงำจิตใจของเขาทั้งสองคนทั้งคู่ต่างวิ่งเตลิดออกจากห้องลับที่ที่ใช้เป็นที่สถานศึกษาและทดลองในครั้งนี้ทั้งคู่วิ่งออกมาอย่างไม่คิดชีวิตและไม่รู้ว่าตนเองจะทำอย่างไรดีกับมนุษย์ล่องหนที่ตนเองได้สร้างขึ้นจะทำลายก็เสียดายแต่จะเก็บเอาไว้ดูก็น่าเกลียดน่ากลัวเกินไปพวกเขาตัดสินใจอยู่นานกว่าที่จะกลับเข้ามาในห้องลับอีกครั้งแต่เจ้าตัวประหลาดอันแสนพิลึกของเขาได้หายตัวไปจากตรงนั้นแล้วพวกเขาประหลาดใจมากไม่รู้ว่ามันหายไปไหนแต่อีกใจหนึ่งพวกเขาก็รู้สึกว่ามันอาจจะหายตัวได้จริงๆหรือเปล่าพวกเขาพยายามค้นหาอยู่นานแต่ก็ไม่พบพวกเขาเลยตัดสินใจยุติการค้นหานี้และพากันแยกย้ายกลับบ้านหลังจากแยกย้ายกันไม่นานวิกเตอร์ก็ได้รับข่าวร้ายเมื่อวิลเลียมแฟรงเกนสไตน์น้องชายของเขาถูกฆ่าด้วยการบีบคอจนตายผู้คนต่างกล่าวโทษให้กับจัสตินมอริสพี่เลี้ยงที่อยู่ใกล้ชิดวิลเลียมมากที่สุดจัสตินกลายเป็นนักโทษที่ได้รับความผิดที่ตนเองไม่ได้กระทำเพราะไม่มีหลักฐานใดที่มายืนยันว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์แต่วิกเตอร์รู้ว่าคนที่สังหารน้องชายของเขานั้นไม่ใช่คนอื่นเลยมันต้องเป็นเจ้าชายตัวประหลาดจากซากศพที่เดินได้ตัวนั้นอย่างแน่นอนวิกเตอร์มานั่งคิดว่ามันคงจะโกรธแค้นที่เขาสร้างมันขึ้นมาและไม่ดูดำดูดีมัน มันจึงกลับมาลงโทษเขา1 ปีผ่านไปไวอย่างกับโกหกวิกเตอร์ไม่ได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ที่เขาสร้างมันขึ้นมาเลยหลังจากที่วิลเลียมตายไปแต่แล้ววันหนึ่งในขณะที่เขากำลังพักผ่อนอยู่ที่เชิงเขามันก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าเขาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้วิกเตอร์ไม่ได้หนีไปไหนนะครับเขาพยายามตั้งสติและพูดคุยกับมันเพื่อให้รู้ถึงชีวิตและความเป็นอยู่ของมันภายใน1 ปีหลังจากที่เขาได้ชุบชีวิตมันขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยมันมีความเป็นอยู่อย่างไรบ้างประมาณว่าเป็นไงบ้างไม่ได้เจอกัน1 ปีเนี่ยเจ้าผีดิบได้เล่าให้นายผู้ให้กำเนิดมันฟังว่าภายหลังจากที่วิกเตอร์และเพื่อนได้วิ่งหนีออกไปแล้วมันก็ได้เดินโซซัดโซเซออกมาจากห้องเหมือนกันมันบอกว่ามันเดินไปทางไหนเนี่ยผู้คนก็ต่างแตกตื่นวิ่งหนีมันไปคนละทิศละทางซึ่งมันก็ไม่เข้าใจว่าเหตุใดทุกคนจึงมีปฏิกิริยาเช่นนั้นกับมันแม้ว่ามันจะเป็นคนช่วยเหลือเด็กน้อยผู้หนึ่งเอาไว้จากการจมน้ำแต่แทนที่มันจะได้รับคำขอบคุณเป็นการตอบแทนพ่อของเด็กน้อยคนนั้นกลับยิงปืนใส่มันขับไล่มันเพราะกลัวว่ามันจะเข้ามาทำร้ายหรือทำอันตรายต่อลูกของเขามันเล่าเรื่องไปร้องไห้ไปอย่างกับเด็กอนุบาลพูดแล้วก็น่าสงสารเหมือนกันนะครับมันเล่าต่อไปอีกว่า ภายหลังจากมันถูกยิงขับไล่แล้ว มันได้หนีกระเซาะกระเซิงจนกระทั่งไปเจอเด็กน้อยผู้หนึ่งที่มีหน้าตาน่ารักที่สุด มันรู้สึกว่าอยากจะกอดและแสดงความรักใคร่ต่อเด็กคนนั้นเหลือเกิน แต่เนื่องจากการควบคุมแรงมือของมันยังไม่พอทำให้แรงกดของมันกลายเป็นแรงบีบรัด และส่งผลให้หนูน้อยที่น่ารักคนนั้นสิ้นใจตาย และก็เป็นที่มาของการเสียชีวิตของวิลเลียมน้องชายวิกเตอร์นั่นเองแหละครับ จะว่าไปแล้วก็ค่อนข้างเป็นผีดิบที่น่าสงสารเอาการเลยนะครับ เพราะมันไม่ได้เป็นผู้เลือกที่จะมีชีวิตขึ้นมาใหม่อีกครั้ง แต่กลับมีโอกาสได้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง ด้วยใบหน้าที่น่าเกลียดน่ากลัว ผิวหนังเหี่ยวย่นประกอบกับร่างกายที่สูงใหญ่ผิดมนุษย์มนา ก็ยิ่งสร้างความหวาดกลัวให้แก่ผู้คนที่พบเห็นมัน ก็เลยทำให้มันเนี่ยต้องใช้ชีวิตอย่างหลบๆซ่อนๆ ใช้ชีวิตโดดเดี่ยวเดียวดาย เพราะไม่มีใครต้องการเจอหรือคบค้าสมาคมกับมันด้วย เจ้าผีดิบได้เล่าความเป็นอยู่ภายใน1ปีที่ผ่านมา ให้แก่วิกเตอร์นายของมันฟังด้วยใบหน้าและอารมณ์ที่เศร้าแบบสุดๆ และหลังจากนั้นมันก็ได้ขอร้องให้วิกเตอร์ช่วยสร้างแฟนสาวให้มันสักตัวหน่อยจะได้ไหม แล้วมันจะพาคู่รักของมันไปอาศัยอยู่ในป่าทึบที่ไม่มีใครสามารถเข้าไปได้ มันให้สัญญากับนายมันว่าจะไม่มีใครได้เห็นหน้าของมันอีก ขอแค่มันมีใครสักคนที่เข้าใจมันและเดินไปกับมัน มันขอเท่านี้จริงๆ หลังจากที่วิกเตอร์ได้ฟังเรื่องราวอันยืดยาวของมันจนจบ เขาก็ได้ตัดสินใจตกลงที่จะกระทำตามคำขอของมัน เพราะเรื่องวุ่นๆทั้งหลายเนี่ยก็จะได้จบสิ้นลงไปสักที อีกทั้งยังสงสารมันที่มันต้องอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายวันต่อมาวิกเตอร์และเฮนรี่จึงได้กลับไปรวบรวมศพของผู้เสียชีวิตขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่การทดลองในครั้งที่สองนี้ดำเนินไปไม่ถึงไหนเลย ทั้งสองก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาได้กระทำลงไปนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ พวกเขาคิดว่าอาจจะสร้างครอบครัวผีดิบขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ซึ่งนั่นอาจจะนำมาซึ่งปัญหาใหญ่มากขึ้นก็เป็นได้ดังนั้นพวกเขาจึงนั่งคิดอยู่พักใหญ่ และก็ได้ตัดสินใจว่าจะไม่สร้างผีดิบตัวที่สองขึ้นมา ทุกอย่างจะจบลงแค่นี้ การหยุดทำงานของวิกเตอร์และแฮนรี่อย่างกระทันหันนั้นทำให้เจ้าผีดิบรู้สึกงุนงงมาก มันจึงพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้นายของมันสร้างคู่รักอันแสนสวยให้สำเร็จ แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรหรือจะพูดอย่างไรก็ไม่เป็นผล พวกเขาไม่ยอมที่จะทำงานต่อทำให้เจ้าผีดิบรู้สึกโกรธแค้นมากที่คำขอร้องของมันไม่เป็นผล มันจึงได้กล่าวอาฆาตแค้นเขาไว้ว่าเมื่อใดที่พวกท่านแต่งงานเนี่ยผมจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแน่นอน ต่อมาวิกเตอร์และเฮนรี่ได้ย้ายหนีเจ้าผีดิบไปที่ไอร์แลนด์ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะหนีมันพ้น เฮนรี่เป็นผู้เคราะห์ร้ายคนแรกที่ถูกเจ้าผีดิบสังหารจนกระทั่งเสียชีวิต มันได้ให้บทเรียนแรกแก่วิกเตอร์ เพราะเมื่อมันต้องอาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยวแล้วเนี่ย นายของมันก็ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเช่นกัน แต่การแก้แค้นของมันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นัก เพราะหลังจากที่ทนความเหงาไม่ไหว วิกเตอร์ก็ได้ตัดสินใจที่จะแต่งงานกับหญิงคนรักของเขา ในคืนวันแต่งงานที่ควรจะเป็นคืนแห่งความสุขที่สุดในชีวิตของวิกเตอร์ เขากลับพบกับความทุกข์ทรมานใจที่สุด เมื่อเจ้าสาวสุดที่รักของเขาถูกผีดิบสังหารจนเสียชีวิตไปอีกคน มันจองล้างจองผลาญวิกเตอร์ตามที่มันลั่นวาจาเอาไว้จริงๆ เรียกได้ว่าเป็นกงกรรมกงเกวียนเลยทีเดียว เมื่อสร้างมันขึ้นมาแล้วไม่ดูแลรับผิดชอบมันให้ดี มันก็ย่อมก่อปัญหาตามมาอย่างไม่รู้จักจบจากสิ้น จริงไหมครับ ความทุกข์ทรมานและความหวาดกลัวเริ่มถาโถมเข้าสู่จิตใจของวิกเตอร์ เขาพยายามที่จะหลบหนีจากเจ้าผีดิบทุกวิถีทาง แต่ยิ่งหนีเท่าไรเนี่ย ก็เหมือนว่ามันก็ยิ่งตามเหมือนตัวเราและเงาที่ต้องติดกันไปตลอดเวลา ซึ่งในตอนนี้วิกเตอร์เขารู้สึกว่าชีวิตของเขาเนี่ยช่างทุกข์ทรมานยิ่งนัก เขาตะโกนแหกปากเสียงดังขึ้นว่า เหตุใดเจ้าผีร้ายมันจึงไม่หนีไปที่อื่น ทำไมต้องมาจองล้างจองผลาญข้าอยู่ตลอดเวลาด้วยวะ ยิ่งหนีก็ยิ่งตาม ไม่ว่าจะไปที่ใดมันก็ตามไปถูกทุกที่ เขาคิดคร่ำครวญอยู่นานว่าจะทำอย่างไรดีต่อไป จนกระทั่งวิกเตอร์ได้ตัดสินใจที่จะแล่นเรือหนีไปยังขั้วโลกเหนือ ด้วยความหวังอย่างเต็มเปี่ยมว่าเจ้าผีร้ายจะไม่มีทางตามหาเขาเจอแน่นอน แต่แล้วดินแดนแห่งใหม่ที่เขาไปนั้นกลับกลายเป็นสุสานสำหรับตัวเขาเอง อากาศที่หนาวเหน็บทำให้ร่างกายของวิกเตอร์ที่อ่อนแออยู่แล้วกลับล้มเจ็บลง และในที่สุดเขาก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้กับธรรมชาติที่หนาวเหน็บได้ วิกเตอร์ได้เสียชีวิตอยู่ในดินแดนที่ห่างไกลจากญาติพี่น้อง เขาเสียชีวิตลงอย่างโดดเดี่ยวและเหงาหงอย หลังจากที่เขาเสียชีวิตไปไม่นาน เจ้าผีดิบก็ตามมาถึงตัวนายของมัน แต่ไม่ทันเสียแล้ว มันไม่สามารถที่จะตามวิกเตอร์ได้อีกแล้ว เพราะวิกเตอร์ได้ลาโลกนี้ไปเสียแล้วแหละครับ การตายของวิกเตอร์ทำให้เจ้าผีดิบเสียใจเป็นอย่างมาก มันนั่งร้องไห้ เหตุใดนายที่มันเฝ้าจงรักภักดีถึงได้ตัดช่องน้อยแต่พอตัวแบบนี้ ทิ้งมันให้ใช้ชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยวบนโลกใบนี้ ทำไมนายจึงไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลย นายสร้างมันขึ้นมาแต่กลับมาทิ้งทิ้งขว้างๆแบบนี้ ก็ใช่สิ ฉันหน้าตาไม่ดี ฉันมันอัปลักษณ์ ฉันไม่สวยงามอย่างที่เขาคิดหรือหวังเอาไว้ การที่มันเฝ้าติดตามเขานั้น มันต้องการแค่ให้เขารักและปราณีแก่มันบ้าง เพราะในโลกใบนี้ก็คงมีเพียงแค่นายของมันเท่านั้นที่ไม่กลัวมันและรู้จักมันเป็นอย่างดี มันไม่หวังให้คนอื่นมารักใคร่มันเลย ขอเพียงแค่นายของมันรักมันและเข้าใจมันก็เพียงพอ แต่นี่ก็ดูเหมือนว่าความหวังสุดท้ายของมันคงจะดับสิ้นมาลายหายไป และมันไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ต่อไปทำไมบนโลกใบนี้ และหลังจากที่มันยืนบ่นต่อหน้าศพของเจ้านายของมันอยู่พักหนึ่ง เจ้าผีร้ายผู้น่าสงสารตัวนี้จึงตัดสินใจกระโดดน้ำฆ่าตัวตายทันที คงเหลือไว้เพียงความงุนงงของลูกเรือที่พบเห็นภาพเหตุการณ์ประหลาดนี้แหละครับพี่น้องเอ๋ย และเรื่องราวที่ผมได้กล่าวไปทั้งหมดนี้นะครับ จึงกลายเป็นตำนานผีดิบแฟรงเกนสไตน์ทั้งที่จริงแล้วมันไม่ได้มีชื่อเสียงเรียงนามอะไรเลยนะครับ แต่บางคนไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรดี จึงเรียกชื่อผู้ที่สร้างมันขึ้นมาซะงั้น เรียกไปเรียกมาก็เลยกลายเป็นชื่อของมันไปเสียเลย ซึ่งหลังจากที่ได้ฟังแล้วก็นับว่าเป็นผีดิบที่น่าสงสารเลยนะครับ เพราะหากเรามีโอกาสฟื้นขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ย แต่กลับไม่สามารถที่จะมีชีวิตและใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้ เพราะเดินไปไหนมาไหนเนี่ย ผู้คนก็ต่างหวาดกลัวและคอยจะหลบหนีหน้าเราอยู่ตลอดเวลา เราก็คงไม่อยากที่จะฟื้นขึ้นมาใหม่อีกครั้งอย่างแน่นอน จริงไหมล่ะครับ สุดท้ายคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ ส่วนวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆจาก MR.B สำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ